มันเศร้ามากนะ
ตัวใหญ่เห็นไหมตัวน้อย
บ่
มันยังตัวใหญ่เอออะเอออะอะ ผู้จักคืออีสันใช้ว่าอาบ่มันบ่มันอยากเคย
ห่วย เขาเขาเจ้าบอกว่าอย่าบ้านนะมัน หลาย มันสิบ่มา มันสิย้าน
อย่า
สบายดีพี่น้อง
พูดมันอยู่ป่าเขาพูดเอออะเอออะ
เนาะโอ้
อ่ามึงก็อันนั้นกูลงน้ำแหละลง
บ่มาบ่จะโตสองโต
อยู่ลงน้ำ
น้องสิตึกเอาปลามาให้สายป่านกิน
พูดไปตึกอยู่ผู้
นะนี่
อยู่นี่ไม่แต่ตัวน้อยเห็นติเหรอบ่ถือล็อกตัวใหญ่
บรรยากาศยามมื้อแลง ห้าโมงสี่โมงครึ่ง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องอาสบายดีพี่น้อง
ห้าโมงนะ สวัสดีป้าลุงเนี่ยลูก
เอ้
โอ้โหยิ้มหวานให้ป้าลุงเบิ่ง
ย อยู่บ้านเนี่ยเด้อ อยู่บ้านเนี่ย
มาหาเฮามันสิไปทางไหน
อืม
เออ มาให้อีชายปาน
ปลาน้อยหั้นบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะ
อืม
คือจั่งใหญ่ซ่าสาเนาะปลาน้อยหั้นเนาะ
น้อยใหญ่ ตัวน้อย อืม
หาไปถือกระตุก <laughs> มันมีแต่หมออยู่ อะไร
สิย้านหั้นติ
แม่นดีๆ ไม่ใช่ ตั้งจริง เนี่ย
โอ้ได้แต่ตัวน้อย
ตัวเนาะ
เอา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 
ตัวใหญ่มันบ่มาแน่เออ
แง่ไหนติดตัวน้อยๆ
มีแต่ตัวซุ่มน้อยพี่น้องซุ่มตัวมัน
จะซุ่มปล่อยใหม่
ซุ่ม
ซุ่มเนาะ
ซุ่มน้อยหั้นแหละ อันเด้มันใหญ่เติบแน่เด้อ
อ่า พอได้กินมันเด้อเนี่ยนี่ปลาใหญ่
ปลาใหญ่มันจืดอะเพราะว่ามันได้ยินเสียงเราย่างมันก็ตื่นมันก็ไปโลด พู้
เนาะ
น้องใหญ่ปานนี้
แต่มันหวานอย่างนี้ ของมันเอืออะเอืออะโยนพวก
พอมันเข้ามาตอนที่อิด
นี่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 
เนาะ
ตอนทับอีทเห็นเอืออะเอืออะมันก็เห็นแน่ เห็นตื่น
กกข้าวโพดเฮาใหญ่เติบเด้อพี่น้อง หญ้าได้ได้เบิ่งนี่ ฝนตกมาได้หญ้าก็เต็ม
อย่าพี่เลยเด้อผ่านเด้อ
แต่ปานบ่ได้กินปลาเลยเฮ้อเอ้ย
มันได้ที่ พูดไปพูด
ต้องเอาเวทมาใส่เด้อเนาะบัดนี้เนาะมันย้านแนวนี้เนาะ
ต้องได้ใส่เบ็ดเอาเด้อ
มันย้านได้พี่น้องปลามันบ่มาเลย <laughs> ใช่ปาน
หัวบ่หัว
อันนี้นั่น
เอ้
บ่ได้กิน
นี่นะ
ยยิ้มหวานยิ้มหวาน
นะเนี่ยหัวบ่ได้กิน
ยิ้มหวานนะ
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน
เอ้ยหัวบ่ได้
เฮ็ดตาหวานยิ้มหวาน
เฮ็ดตาหวานนะ อือ
ยิ้มเฮ็ดตาหวานอีก
เฮ็ดอีก
โอ้โห
อืม
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน หัวดังแน่ดอก
ยิ้มหวาน
ใส่หัวน่ะ
ใส่หัวเออเอิ้น
อ่ะอ่ะถูสบายดีก่อน
ถูสวัสดี
สบายดีสบายดีพี่น้องค่ะ สบายดีสบายดีพี่น้องเอาเฮ็ดเด้อ
เอ้า อิหยังแนวน่ะ
อืม เด็กนะจ๊ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอิ้นแม่เบิ่ง
เอิ้นแม่แน่
เดี๋ยวเร็วเขาจะบ่ให้กินปีโป้
เอิ้นแม่แน่ลูก เอิ้นแม่
<laughs>
ป้าเด้อ
ดูนี่สายป่านพี่น้องเอ้ย
เอิ้นแม่แน่ลูก
จังแม่นดื้อ คันแม่นตีก็ตีถิ่มซื่อๆแล้วบ่ได้จักอิหยังเลยนี่ ตีก็บ่ได้จักอิหยังนะ
เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่ง
พู้น ว่าสิเอาปลามาให้สายป่านกินพี่น้องเอ้ยบ่ได้
สายปาน มักอันแต่แต่เด้กินข้าวกินได้ได้กินกับปลา
กิน หลายหลายคันได้เอาปลาอยู่นี่ เอาให้เพิ่นกินสองเทื่อแหละพี่น้องปลานิล สุดท้ายบ่ได้เพราะโตมีแต่ตัวน้อยมันเข้ามา นี่ พี่
ที่มันอยู่ป่าตัวใหญ่
ผักเกษตรก็เริ่มแพร่ออกหลายแล้วเด้ หญ้ามีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ยสัตว์หญ้างาม เอาไว้ให้ควายกินเด้ ผักกาดก็บ่ใหญ่ปานใด ก็หมูม่วงเรา
โอ้ยงูเขาเอ้ยงูตั้งตัว บูทางสุด ยังเด้อเด้อก็กระโดดจังไห้ก็ถ่วมหญ้าเนาะ มาตัดอีกรอบหญ้า
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้บ่ได้กินปลาซะ โอ้ พี่น้องให้พี่น้องมาเบิ่งเพื่อ
เอาเอามาบ้านพี่เบิ่ง
เพื่องมื้อนี้ มันก็รูปโลกนะ บ่ทันรูปปานใด มันเป็นปลาธรรมชาติเด้อพี่น้องมันอาจสิหากินแบบธรรมชาตินะเราบ่ค่อยได้เกลือ มันก็เลยแบบว่าเวลาเราเกลือน่ะมันบ่มา มันบ่เคยเด้เดะ มันเริ่มสิแบบหากินของมันเองนะ จั่งซี้นะ <laughs> สายป่านเริ่มใหญ่แล้ว
โอ้ผักกาด กาดได้เลย
ผักกาดจน มันบ่งามบ่แงมดอกแม่เอ้ย
อืมมันมัน
หญ้า
มันใหญ่จังสิได้มันแห้งอ่ะ
ใหญ่พร้อมหญ้านี่
อืม
สัตว์หญ้าเนาะ หญ้าได้ได้ได้ดี เราบ่ได้ตัดหญ้าให้ให้ปลากินเนาะ
อืม
สิกินโอ้หมา เซ
เออมาสิไปสวบปลา
เซ
มันมาแต่ไสอ่ะน่ะ เออ
หมาดำ สองตัวจักหมาไผ ปันเอ้ย
ของเฮาเด้ ตุกตัวนั้นตัวน้อยเฮาค่ะ นี่ตัวเก่า
เป็ดสายป่านแม่บ่ให้เอาสายป่านอาบน้ำร้อยเป็ดมึง โอ้มันอาบเลยเจ้ามันสิไข่
อาบเลย มาอาบเลยนะ นี่อันนี้ก็มากมากออกมาอยู่เนาะออกนะ
สายป่านมากมากเลยย่างออกมาจังซี่ป้าป้ามันย่างซะแม่มันอยากย่าง
อ่ะอ่ะเอาย่างอ่ะ อืม
อยากไป เบื่อ
อืมสบายดีงามๆก่อน ถูถูสบายดีงามๆก่อน
สายป่านบ่เว้า
บ่ได้ปาก
บ่มักเว้าบ่
บ่มักปากมักบะโอ้โหสบายดี
โอ้ บ่เป็นคนมักปากเนี่ยแต่เฮิงแต่ก็ยังบ่ปากเซยอยู่ เจ้า พูด สิวขี้มูกแล้วก็ไป <laughs> จ้ะลูกสาว ไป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 ลูกไปมาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้กลับมาก่อน
กลับมาก่อน ระวังพ่อใหญ่เอาปลา
ไป
เอาปลาน้ำพ่อใหญ่ เจ็บเจ็บเจ็บยายสิไปเอาปลา
อีพอตึกอะ
ยายสิไปเอาปลาอีก
สิได้อยู่บ่เด้ ยันบ่ได้ดอก
ยายสิไปเอาปลาอีก ยายสิไปเอาปลาอีก
ได้ตัวใหญ่ ได้อยู่ดอก มันปลามันบ่อยากมาหาเราแหละ
ง่ายเลย
ตัวใหญ่นะ ยังว่าไก่
เออ
เนี่ยตัวน้อยคือเก่า
สิเบิดแต่บ่จากเนาะ
เย้นี่แหละ
นี่แหละเบิดเท่านี้ได้ใหญ่
อืม
นะ
ใหญ่บ่แห้งนะ
เออ
น้อยๆนึงเนี่ย
เย้เอา
นี่เด้นี่มันสิใหญ่เด้เนาะ
เออ มันสิใหญ่
หนีว่าแต่เฮิงนะตัวซำนี้
อืม
เราบ่ค่อยได้เกลือมันสิดังแล้ว
อะไรเนาะพอ
ค่อยจะเกลือ
บ่จัก
ปลาก็ ค่อยเกลือมันมันเป็นปลาธรรมชาติ
มันสิบ่ค่อยใหญ่ละ ปล่อยมันลง
อ๋อ อยากก็กูสิอยากตีมันหนักมันตาย
โอ้สายป่าน อย่าจับเด้อลูกเด้อ
ตั้งเสียไป
แม่เอาปลาลงเลยติ มันสิตายละ
ว่าเอา
เอาเบิดหันบ่
เออ
เออเอา
ไปกินมันก็
ปิ่งกิน
ไม่ได้เลยโคตรบุระ
เออเอาด้วย เอาด้วยเอาด้วย
อาจจะโต
ตัวหน่อยหาลงที่แม่จุ่มน้ำที่ให้มันหายใจ
สอง สอง
จุ่มน้ำไว้ก่อน
สาม
เออสาม
สามตัว
ก็แล้วกินปลาดีๆไปเลย
นี่พี่น้องเอาขึ้นมาสามตัวไว้กิน
น้อยน้อยหันได้เจ็บท้อง
กินที่มัน
เออ กะปิ่งให้มันกิน
ก็แหละไป เมื่อ อร่อยเอาเมื่ออร่อย เอาเมื่ออร่อย จะกินมาดุหน้า ใช้ปลาดุใช้
ปลาลูก
ป้าลูกป้า
ใช้ปลาเด้
ปลานิล
ไม่ละปลานิ่นเจ้าอยากบ่ลูกบ่ โอ
ใช้ปลาเด้
้เจ้าสิกินบ่ลูกบ่ กินกับข้าวบ่ เอาไปปิ้งบ่
อืม
อ้าวเอามันดีนะเฮ้ย นั่น
เพิ่นเบิ่ง <laughs> เพิ่นเบิ่งปลา
นั่นมันปีนะเฮ้ยมันดี
จับเอาแม่ด่า
ดิ จับเอาเบิ่งลูกจับเอาเบิ่ง
จับเอามาไว้
เดี๋ยวเอาแม่ลูก
<laughs>
จับเอาจับเอา
โอ้ย
อืม
แม่
เออ <laughs>
แม่เฮ้ย
ไปละ
จะบ่กินบ่บ่กินบ่ดุ
เป็นยาอัน เป็นยาอันมาดู
ก็บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องยังคือจั่งโตน้อยคือเก่าแต่เหิงล่ะ
เออแต่เหิงเนี่ยเล่าบัด
อะ
เอามาละตอนนี้บ่จัก
ใหญ่ช้าเป็นนำเราบ่เกลือบ่จักเนาะ
เป็นน้ำบ่ได้ถูกเกลือบ่
แล้วก็หัวอาหารเราก็
บางเสาร์นี้เอา เศษขยะนอนบักหลายๆหมูมันกินสัวเบาสัวเบานี่ตัวนี้บ่เต็มนี่ นี่นี่ตัวนี้เต็ม
เออนี่มันโบก มันโตกินทันโตกินบ่ทันเนาะข้อยว่าเนาะ
อืมตัวกินทันตัวกินบ่ทันนี่ตัวนี้ ท้องบ่เต็ม
เป็นนำมันดังได้ข้อยว่าเนาะ สิดังแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ยปลาก็ได้ สิบ่ใหญ่แล้วบ่จัก เศษอาหารเราก็ บ่ค่อยได้เอามาเทปานใดเฮ้ย มันมีก้างปลาเนี่ยนะเราก็บ่หาเอามาเท เนาะกระดูก หรือว่าเราต้องเฮ็ดคอกแล้วบัดนี้ เฮ็ดคอกมาอันนี้ให้อาหารมัน แล้วก็หัวอาหารก็ต้องเกลือแหน่หั้นแหละ ว่าจั่นมันสิบ่ใหญ่เด้นี่แนวนี้ บ่ใหญ่ซ้ำพี่น้องเอ้ยแต่หึงแล้ว <laughs> ตอนทำอิฐหั้นคือจั่ง
คือจังว่าซ้ำเก่าเนาะ
อือ ตอนทำ
ซ้ำนี่เนาะหมู่เฮาขึ้นไปทำอิฐเนาะ
เออเอาขึ้นตอนทำอิฐหั้นส่ำนี้
ก็ซ้ำนี่จ้ะ
บัดนี้ก็ยังส่ำนี้คือเก่า
บัดนี้ก็ซ้ำนี่
<laughs> บ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยทำอีกก็จังอ้ายดีใจว่าปลาใหญ่ไว
อืม อืม
เป็นนำเราบ่ค่อยได้เกลือหั้นแหละเราว่ามันใหญ่ไวแต่เราก็บ่ค่อยได้เกลือเนาะ
อืมบ่ได้เกลือเด้อเอ้ย
อืมบ่ค่อยได้เกลือคุมื้อ
บัดนี้บ่ได้เด้อหาหาเกลือเรื่อยๆ
อืมบ๊ายบายป้าลูกแหน่ลูก
เกลือ อ่ะอ่ะเอาบ๊ายบายแน่หนูเอาบ๊ายบายแน่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอขอบใจหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอบใจ
เออถูกงามๆลูกถูกงาม
เออแล้วก็บ๊ายบายบัดนี้บ๊ายบายพ่อแม่พี่น้อง
ถูกเบิ่งลูกสายป่านบ่มักเว้าเด้อพี่น้องเว้าบ่ทันได้ฮอดเป็น
เงียบแน่ติดอกเงียบแน่ติดอกเอาเบิ่งพู้นแหน่เบิ่งเกาะพู้น
เซยอยู่ พู้น
แหน่เบิ่งเกาะ
เป็นคนบ่มักปากเลยนี่
บ๊ายบายแน่ดอก
บ๊ายบายป้าลุง
โกข้าวโพดลูกโตเป็ด
บ๊ายบายพี่น้องเจอกันใหม่มื้อหน้าเด้อปลาเราบ่ใหญ่ซ้ำ